ต้องหลวงพ่อหลวงเจ้าเจ้าวาด
ก็ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านขึ้นมาก็ให้ท่านพูดเอานี้ไปก่อนดิ
เก็บไว้ก่อน
เออเก็บไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวรอท่านมา ครับท่านผู้ชมนี่คือพิธาพุทธาภิเษกวัตถุมงคล ดูเสานะครับเสาแล้วก็
ธรรมชาติเลย
อืม อันนี้เขาบิ้วใหม่เขาทำใหม่หมดเลยนะ นะครับเขาทำใหม่แล้วก็บิ้วใหม่ทั้งฝาผนังกิจกรรม นะครับอันนี้เขามีการเปิดจองพระสวยงาม ด้วยนะฮะที่เป็นรูปหลวงพ่อเงินที่ท่านสร้างไว้หลวงพ่อเปลือง นะครับนี่คือบรรยากาศแล้วก็มีความสวยความงามของ ตอนนี้วัตถุมงคลนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรนะ นะครับอ้าวมีหลวงปู่รุ่งอยู่ด้วยนะอันนี้รูปหล่อหลวงปู่รุ่งนะครับที่หลายปีแล้วรุ่นเนี้ยนะ ท่านมาปลุกเสกแล้วก็มีหลวงพ่อเงิน นะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อเงิน องค์เล็กนะรูปหล่อ แล้วก็มีผงแร่เหล็กไหล นี่ครับ อันนี้เป็นหลวงปู่ลุ่งนะฮะเอามาปลุกเสกด้วยนะครับ ในย่ามนี้จะมีของดีอยู่เยอะเลย นี่เสกหน้าหลวงปู่เงินเลยนะครับรูปนี้รูปหล่อเหมือนที่ท่าน หล่อเองนะครับมีอุณาโลมอยู่ที่ ที่หน้านะที่กระทำ นะฮะอันนี้ก็ทำสวยงามมากครับพื้นที่ต่างๆที่อยู่ตรงนี้
อยู่ อยู่บนหลัง กับตลาดหลังตู้ ป้าต่างตลาด ตู้ตัว หลวงปู่เก็บผ้า
นี่ของพ่ออ้วนเพราะพ่ออ้วน
ที่ก็แจกมาแล้ว ไม่เอาไม่ไม่เอา เอาอยู่
ยังไม่เอาวันนี้ไม่เอา
เอาวันหลัง
วันนี้ยังไม่เอา
วันนี้ว่าจะ เดี๋ยวไปเอาวันหลังครู
ทำไมอ่ะ
เนี่ยสวยทองใจนะร้อน
ยังไม่ใช่เลย
ไม่เขาออกแบบเขาจะติดแอร์ เขาออกแบบเขาจะติดแอร์
เพราะว่าจะติดแอร์
ไม่ใช่แอร์ส่วนใหญ่เขาจะใช้แอร์ต้องเปิดของต่าง เปลี่ยนต้องแบบใส่กระจก ติดแอร์ อย่างนี้ไม่ได้เขาออกแบบความเย็นออก ต้อง ใส่กระจกของต่าง แล้วก็ต้องเจาะ ตามที่ลิฟต์ ลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์จะต้องมา ต้องตั้งไว้
แล้วทำไม ไอ้ช่างมันพูดเล่นพูดจริง
สี่เดือน
ตอนที่ฝากไปเขาบอก
เนี่ยพื้นที่ที่เขาทำใหม่
นะแต่ไม่ได้ว่า
ครบสี่ครบสี่เดือนยี่สิบสิงหา ตอนนี้มกราเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสามเดือนแล้ว ตอนนี้เครื่องมาแล้วติดโควิดอยู่ปากข่าวไป
อ๋อแสดงว่ามาจากนอก
ผมต่างนอก
ช่างมันบอกนี้ตอนที่ฝากนะบอกว่ากลับแล้วนะ
พอเขามาเนี่ยเขาจะลากโครงเหล็กโครงอะไรมาตั้งเลยอย่างเดียวเลยก็ไม่ต่อเต้น
สามเดือนผมจะมา
ก็เจาะใจทะลุ เอาไว้คนแก่เศรษฐีคนแก่เก่าให้ดีขึ้น
โอ้ แล้วก็แบบนี้
คนพิการ
เต็มเหรอแล้วบอกอ่ะ อันนี้เป็นวัตถุมงคลฮะ
เขาทำมาเพื่ออะไร
บอกว่าไม่ใช่ของไทยนะ บอกว่าของไทย ของไทย
<laughs>